สวัสดีครับพบกับรายการ Gunner Gamer ที วี นะครับผมวันนี้มาอัดคลิป อืม โชว์โปรเทคเลยเหรอ
ให้ผมให้ผมให้ผม
เออ วันนี้มาอัดคลิป อี พี ที่สอง ดันเจียน มาตะลุยดันเจียนมั่งนะ หวังว่าเน็ตคงจะไม่หลุดคลิปคงจะไม่แป๊ก หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น เออ เดินวน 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 เดินวนไปเราไปเถอะ
ไป
มา
อะไรเนี่ยไม่เล่นเลย
โอ้โอ้เดินชน
ลูกค้าเล่น
งั้นเรามาดันเจียนที่หนึ่งนะครับ
ไม่เอาเล่นก็ไม่เอาของที่ไปเลย
เราจะมาโอ้
เป็นสัญลักษณ์
ราพีลาโซลี่
สัญลักษณ์ในการเดินทาง
มีนี่ขึ้นแล้วแหลก เออ
ออมสินรับทีวีผมด้วย
ผมตายแล้ว ผมต้องทีพีไปหาเขาอะคนนั้นอะ คุณชื่ออะไรอะ ไอคนนั้นอะ คุณ แอล แอล คุณชื่ออะไร โอเคเขาเราต้องพีทีพีไปหาเขา ห้าม สามคนห้ามตายกันหมด ไม่งั้นซวยเป็ด โอ้ มาอยู่ตรงสปาแล้วแหลกเนาะ
อะไรแค่แค่ไออะไรนะ
คุณชานมเย็นคุณรับทีพีผมด้วย เฮ้ย
ชื่อเขาชื่ออะไรอ่ะ
รับทีพีใหม่ รับทีพีใหม่ มันค้าง รับทีพีใหม่นะ โอเค
เพราะขนาดทีพีเอ็นนี่ละพี่ของไอ ของไอแฮะ
พี่นนท์มาดิ
ทีพีของนั่นก็ได้
คุณพี่นนท์คุณมาสิ ใครมาวางหัวคนไว้ตรงนี้วะ อ่า เจอฐานก็คุณ
ผมด้วยคุณชานมชานมเย็น
ทีพีผมมาก็ได้หรือว่าทีพีคุณอื่นก็ได้แล้วแต่
เห็นไหมเอา เอทำไมไม่อยู่หรอ
คุณเขียนทับหรือเปล่า
พี่ของไอ้พี่นั้นครับ เอ แล้วก็ Z O Z I S
แซดตัวใหญ่หรือเปล่า
เอาละ
อันนี้มีคนมาสำรวจแล้วนะครับ ผมก็มาสำรวจ ลองสำรวจใหม่ โอ้ยแหลก ตรงนี้แหลก
ออมสินรับผมด้วย
อ่า คุณทีมโอเค อ่ะ รับแล้ว รับแล้ว เจอออกซิเดียน ไม่รู้เซิร์ฟนี้ทำประตูนรกได้หรือเปล่า แต่ก็ขอขุดไปก่อนแล้วกัน ทำได้ใช่ไหม แล้วไปได้ไหม
ไปไม่ได้
อ้าว เจ้าหู เกือบแล้ว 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 เกือบตายแล้วไหมล่ะครับ เข้ามาใน เข้ามาในห้องทอล์กครับ กำลังอัดคลิปอยู่ครับ ผู้ใดเข้ามาครับ อืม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 จึ๊บ จึ๊บ ไปสี่อันละ ต้องสิบอัน ห้า หก เจ็ด เอาตก เจ็ด แปด เอาเก้าแล้วเหรอ
อ่าแก้ถูกหมดเลย
ปุ๊บสิบโอเค อุ้ยตก ตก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 
ดูดูน้ำน้ำอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยกันไฟเอื้อ นี่ นี่คือการแช่ลาวา
ออกมาเถอะ
โอ้แช่ลาวา ไม่ใช่แอดมินนะ มันมีแอปเปิลทองอันนี้ไง enchant ด้วย มันไม่ได้เป็น enchant มาหรอกมัน craft เอา อืม
creeper
หืมไหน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 
creeper
ไหน creeper ไหน creeper เออผมตก โอเคไอตรงนั้นหายไปแล้ว ผมไม่เห็นคุณเลยน่ะผมได้ยินแต่เสียงพัดลมของคุณน่ะ
ให้มันระเบิดให้มันระเบิด เนี่ยมาดิเนี่ยใกล้จะตายแล้วให้ระเบิดให้มันระเบิดเลย
อยู่ตรงไหนอะ
ให้ระเบิดให้มันระเบิด เห็น creeper ตกลาวา
ครับ
อย่าอย่าให้มันระเบิดให้มันระเบิด
เมื่อกี้คุยกับแม่
ระเบิดไปแล้ว
อืม วันนี้เพิ่งอัดไปสองคลิปเอง ไม่ได้คลิปที่สอง อัดดองไว้แล้วก็ค่อยไปเอาลง คุณนนท์อยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว เอาเอาเอาโดนลาวาอีก โดนไฟอีกโอ้ยใครมันมาจุดไฟวะ เราไปหาตรงที่ยังไม่มีคนไปดีกว่า ตรงนี้ผมขุดแล้วขุดหาอะไรตรงนี้
อยู่เหล็กใช้จะหมดเลยลืมเอาเหล็กทำถัง
เหล็กผมมีอยู่ยี่สิบสี่อัน นิดเดียวเอง เอ้ยติด
ครับครับถังเลย
อืม ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปตะลุยมั้งเนี่ย ฮะมีใครตอบผมได้มั่งเนี่ย พี่นนท์
ครับ
พี่นนท์อยู่ตรงไหนครับ
นี่เรากำลัง
อืม มันจะมาแล้วนะ ผมมาสำรวจก่อนไงแล้วค่อยอัดคลิป หินแร่มันเยอะดิเอ้ยขึ้นดิ อืม ตรงที่เดิม มันมีตรงไหนใหม่มั้งวะ พิธีกรขาดคนนึงนะพี่แทนนะฮะเวลาเขาหมดในร้านเกมแล้วนะครับ ใหม่มันดังไหมวะเนี่ย อืมใครเข้ามาครับในห้องกาลีนากำลังอัดคลิปอยู่ครับใครเข้ามาครับ
แทนมา แทนมาว่ะ
ใครมานะครับ โอ้ยไม่มีตรงไหนให้ตะลุยเลยอ่ะ มีนอนไปอยู่กันแถวไหนเนี่ย
เดี๋ยวพระรามแปดพระรามเก้า
ผมยังไม่เห็นพี่นนท์เลยเนี่ยแล้วผมจะไปตะลุยดันเจี้ยนตรงไหนเนี่ย
แล้วออมอยู่ไหนอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมอยู่ตรงไหน
ออมอยู่
เออตก โอ้โหแหลกมากเลย เหมือนทางนี้ยังไม่มีคนไปนะ
รับรับ รับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมกำลังเผชิญกับ น้ำไหลอยู่ ขอขออุดน้ำก่อนแป๊บหนึ่งขออุดน้ำก่อนเดี๋ยวรับทีพีให้ อืมอุดอุด
แต่ว่าน้อยเจอคำท้ามันก็ผมทำไมโยนแบบนี้
น้ำ น้ำก่อน ขออุดน้ำก่อน
ไปเรื่อย
อุดน้ำก่อน แป๊บนึงขออุดน้ำก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมว่ามันไม่แป๊บเดียวแล้วแหละ โอเค น้ำก็ยังไหลอยู่ ไหลจากไหนวะ
ไหว
เออตอนนี้ผมกำลังหาสาเหตุน้ำไหลอยู่ ว่ามันไหลจากตรงไหน อ่ารับได้แล้วรับได้แล้วกำลังกำลังจะรับให้ พี่นนท์ทีพีมาใหม่ พี่นนท์ทีพีมาใหม่ พี่นนท์ พี่นนท์ ผมว่าผมหลุดแล้วล่ะ แน่ๆเลยพี่นนท์
พี่ว่าพี่หลุดอ่ะ
หรอ แต่ยังไม่มีใครหลุดหรอเพราะว่ายังคุยกันได้อยู่ ก็แปลว่ายังไม่มีใครหลุดขอเข้าใหม่กันละกันนะเซิร์ฟนี้ เป็นอะไรไม่รู้นะครับเซิร์ฟนี้
ไปเมืองไทยดีกว่ามา
น่านะ นะเซิร์ฟหลุดครับ
เริ่มเมืองไทยมา
อะไรนะครับ
เริ่มไปตรงชาติอ่ะ
ไปกินอะไรไปอ๋อเซิร์ฟธงชาติใช่ไหมโอเค ไม่หิวอ่ะ เดี๋ยวบอกกำลังใคร
แป๊บนึง
ค่อยกินอ่าเข้าเซิร์ฟใหม่แล้วกันนะครับเซิร์ฟนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน เฮ้ยนัก cast เกมคนไหนมั่งเนี่ยที่มันอัดแปดมาแล้วเซิร์ฟหลุดแล้วมันเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ย ฮะ มันมีไหมเนี่ย เฮ้ย
ไม่ใช่เรารู้ที่เลยอ่ะเจ็ด
เฮ้ย คุณคือใคร คุณเด็กแกนบ้านผมน่ะ
เจ็ด E O
ขอร้อง
T หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่เกี่ยวหรอก หนึ่งศูนย์หนึ่งไม่จะมาเข้าเลย
พี่มีคนมาอยู่บ้านผมใครไม่รู้ เออเอ้ยอะไรวะเนี่ย อืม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 
พี่ดูเราเรื่องนี้เมื่อกี้
อ้าวใครมาจุดไฟเนี่ยอ้าวมันธนูด้วยว่ะ
เลย บ้านหมู่บ้าน
อันนี้คือที่ชมวิวอันนั้นคือบ้านผู้ใดไม่รู้นะครับ ที่มโหฬารจริงๆ
เอาอยู่เรียนชอบไหน
อะไรนะครับ
อันชอบไหน
เซิร์ฟเก่าเล่นได้หรือยังครับ เซิร์ฟเก่าเล่นได้ยัง เดี๋ยวลองไปดูซิ โอ้โอเคเล่นได้แล้ว
เอาแล้วไม่ได้มาเล่นเรื่องที่อะไร
เล่นเซิร์ฟเก่าเล่นเซิร์ฟเก่า โอ้คนมันอัด
พวกเก่าพวกเก่าพวกเก่า
คนอัดคลิปบ้านใครเนี่ยเขาเล่นแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาเนี่ยโอ้ ตากล้องนี่หลอนจริงๆ ตากล้องอื่นแล้วเนี่ย เอิมความหมายของผมเนี่ยตอนนี้อยากเจอ Herobrine นะครับผม แต่ก็ยังไม่เจอสักที
อย่าไปเล่นเกมอยู่นะ เอาเพลงได้ยินชัดแจ๋วเลย
ได้ยินเสียงพัดลมชัดแจ๋วเลยเนี่ย โอ้โห creeper
ไม่มันขึ้นวะ
ดุ้งเลย ผมดุ้งเลย เมื่อกี้ดุ้งเลยพี่เอ้ย โคตรมหาเสียวเลย เฮ้ยข้างบน
มาเล่นมาเล่นเซิร์ฟเก่าเร็วมาเร็ว
เล่นเซิร์ฟเก่าที่เล่นกันเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันหลุดเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ เอาไปเล่นเซิร์ฟไหนอะ
เซิร์ฟที่มันไม่ใช่ตัวหนังสือภาษาไทยอะ เซิร์ฟที่
ไม่ไม่เล่นเซิร์ฟที่ไหนไม่เล่นเซิร์ฟไม่ไม่เล่นเซิร์ฟบ้านไม่เกินฟังอุ้ย
เล่นเซิร์ฟอะไร ตอนนี้ผมกำลังเจอ dungeon ดีๆนะ โอเค รู้สึกจะมองไม่ค่อยเห็นนะปากทอดก่อน ขอปรับให้อะไรให้มันน่ากลัวก่อนแป๊บนึง อืม อ้าว ติดโปรเทคใครวะ ช่างมันเถอะ นึกว่าจะเจอดันเจี้ยนอะไรดีๆ แล้วคุณพี่นนท์อยู่ตรงไหนครับ
หน้าลาวาครับ ไอ้ศาสตร์ไอ้ศาสตร์ เฮ้ย
โอ้ย ใครพูดคำหยาบครับเมื่อกี้
ไอ้ ไม่เนี่ยมันมีมันมีที่ว่าอยู่ในเนี่ยไม่รู้ใครคอมเมนต์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ศาสตร์
คนที่เขียนในกาลิน่าเหรอ
อ่ากูพูดไม่ได้ไอ้ศาสตร์ มันมันเขียนว่าศาสตร์ศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์นะ ศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่ศาสตร์นะ เขียนว่าศาสตร์
อืม
ได้ยัง พูดได้ยังกินแก๊ส ใครอะใครอะที่ว่าที่ว่าไอ้นั่นอะออก
เออเดี๋ยวผมดูก่อน
เนี่ยพี่เพิ่มมาในนี้แล้วแต่ไม่พูดอย่างเนี้ย
สมาคมคนเล่นฮอน คุณพี่ต่อครับ ถ้าคุณพูดมากนะ คุณโดนนะครับ
เอาเอาตั้งด้วยบอกไว้ด้วยนะ คำหยาบพูดคำหยาบมากเลย
เออ อย่าพูดคำหยาบครับ
โดนแบนตลอดชีวิตเลย
ผมแบนออกจากห้องนะครับ ถ้าผมแบนได้นะ
เออ
มีอะไรบอกผม
เจ้า
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
หายหลอดสักทีนี่
เมื่อกี้เสียงใครคุ้นๆครับ
จะให้แบนสมาคมไหมสมาคมคนเล่นฮอนเนี่ย
<laughs> พูดได้แล้ว
อ้าว คุณพี่ต่อคุณเงียบๆก่อนสิครับ ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ แล้วคุณไปร้านเกมเนี่ย คุณไปเล่นเกมอะไรครับ ฮอนใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ตัว
คุณก็มีอยู่เกมเดียวเลยแหละ คุณพี่ต่อเอ้ย
พี่อยากเล่นไมน์คราฟแต่พี่ลืมตัว
แล้วเล่นได้ไหม
คุณคุณพี่ต่อคุณพี่ต่ออยู่มไหนอะ
เล่นได้
คุณพี่ต่อเขาอยู่ป .ห้า ครับ แต่อายุมากกว่าผมหนึ่งปีครับ เขาซ้ำชั้นเขาเขาไม่ได้เรียนนะครับ
แสดงว่าเป็นพี่ผมอีกแล้ว
ให้บวกบวกบวก
ใช่ อ่ะเขาคือ แล้วผมก็พูดประวัตินั้นอับเฉาของเขาไปนะครับ
แต่เดี๋ยวกูเข้าไปให้ดู
เอ้ยตกโอ้โห ไดมอนด์
ไม่
เอาดิ
โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก้อน
ไหน
สงสัยมันขุดมาแล้วมันเจอแล้วมันตายก่อนมั้งหรือมันก็หิวตาย แต่คนที่เลือดเต็มอย่างนี้ได้แน่ๆครับ
ด้วย รับทีวีด้วยเมื่อกี้
ผมขุดไปแล้ว อู้ทอง ทำไมเหล็กมันอยู่กับทองวะ
มาท้อง มันจะท้อง
อืมทำไมมันมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วผมรับทีพีเหรอ อ้าว ผมรู้สึกว่าผมอัดไปนานแล้วเนี่ยผมต้องออกกำลังกายผมต้องออกไปออกกำลังกายแล้วนะเอ้ย ขอกินแอปเปิลก่อนกัน คือตอนนี้ลาวาไม่เป็นอะไรที่น่ากลัวเลย อ่าคลิปนี้ก็รู้สึกจะนานพอสมควรแล้วฮะคุณพี่นนท์ครับเราจะหยุดคลิปกันเลยไหมครับเพราะผมต้องไปแล้วนะครับ คุณพี่นนท์ครับ
ถอยไปโดดถอยไปโดดลาวาโช
อึ๊บเนี่ยเออก็ แช่ออนเซ็นนะฮะก็
จะลงจะลงไปก้นบึ้งลาวา
เออเราจะแช่ออนผมจะแช่ออนเซ็น
ด้านล่างลาวาเป็นอะไร
อืมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แบบมืดๆนะครับสวัสดีครับคุณสวัสดีด้วยสิ
ครับ
สวัสดีครับครับบายบาย